ไม่รู้เลย ว่าแม่ไปอยู่ที่ไหน ถ้าเจอแต่ว่าเราอยู่ในสถานะนชแบบนี้สิ ถ้าเขา รับไม่ได้ กลัวไหม
มันก็ต้องยอมรับสภาพอะครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าเขาไม่ยอมรับขึ้นมาจริงๆมันจะทำให้ เราแบบน้อยใจหรือกลับไปเดินเส้นทางเดิมไหมอะ
ไม่อะครับ
ทำไมอะ
เพราะว่าที่ผ่านมาก็ พอจะทำใจได้ครับ แต่ว่า ก็แอบคิดในใจว่า เกิดมาทั้งทีขอให้เห็นหน้าแม่สักครั้งก็ยังดีครับ
ไปตามหาคุณแม่มาให้แล้ว เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนดีกว่า พ่อบอกว่า อา น้องของพ่อใช่ไหมเคยไปเจอคุณแม่อยู่ครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
แต่ก็ไม่ได้ถามต่อว่าอะไรยังไง
ครับ
อามาบอกว่าเขาอยู่แถวแถวตลิ่งชัน
ครับ
ทำอะไรอยู่แถวตลิ่งชันนะ
ขายของครับ
ขายของ
ขายอาหารตามสั่ง
คือ เบาะแสมัน ไม่ชัดเจนเลยเนาะเต้ยจะไปต่อได้ก็ต่อเมื่อ คุณอา
ครับ
เขาบอกเต้ยว่า มันมีเป้าไปต่อยังไงได้บ้าง1 2 3 4อะไรเงี้ย
ครับ
ไปควานหาคุณอาอยู่นานพอสมควรเหมือนกันที่นั่นอ่ะก็มี เขาเรียก เจ้าหน้าที่ของหมู่บ้านอะไรเงี้ยนะ
ครับ
ช่วยเต้ยตามหา ไปเจอคุณอาจริงๆคุณอาเขาจำพ่อต้นได้นะ
ครับ
แต่ว่า โชคไม่เข้าข้างเลยพ่อต้น เขาบอกเต้ยได้แค่ว่า ไม่รู้เลย ว่าแม่ไปอยู่ที่ไหน แล้วเขาบอกว่า คุณอาเคยไปเจอคุณแม่มาก่อน ที่ตลิ่งชันอะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับผมเขาก็เลยฝากเต้ยมาถามครับ
ไปเขาไม่ได้บอกไม่ได้ติดต่อเลยตั้งแต่เจอกัน
หรอ ไม่ได้ติดต่อกันเลยหรอ
แม่เขาก็ไปมีสามีเขาก็ย้ายไปที่ไหนก็ไม่รู้เขาไม่บอกเลย
อ๋อ ผมเขาบอกว่า เขาแยกกันไปตั้งแต่พ่อต้นอายุเท่าไหร่ 8 7 8 ขวบหรืออะไรอย่างเงี้ย เคยเหมือนจะพาไปหาแต่ก็ไม่เจอแม่เขาอยู่ที่ห้องเช่าเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาย้ายไปเรื่อยๆจนตอนนี้ขาดการติดต่อกันไปเลย
ครับ
ซึ่งทีมงานเต้ยก็ไม่รู้ว่า ยังไงต่อดีเพราะมันไม่รู้จะงมเข็มที่ไหนดี อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยยังตามหาไม่เจอ วันนี้การกลับเข้ามา บอกคำตอบก็คือ มันยังไปต่อไม่ได้นะพ่อนะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า